ภะคะวา กราบ อาราธนาศีลห้าพร้อมกันครับ มายัง นักเรียน วันที่เท่าไหร่ครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม เดือน กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พวกเรามาวัดวันนี้ เนื่องในงาน เนื่องในวันอะไรครับ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาชื่อว่าวัน มาฆบูชา อืม อนุบาล รู้จักวันมาฆบูชา วันมาฆบูชา เป็นวันสำคัญของพระพุทธศาสนา แล้วก็อีกวันหนึ่งวันอะไรครับ วัน ไม่ใช่ลอยกระทงนะ วัน วิสาขบูชา อีกวันหนึ่งวันอะไรครับ อาสาฬหบูชา แล้วก็วัน มาฆบูชา วันมาฆบูชาปีนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ พรุ่งนี้พวกเราก็เลยมาวัด มาทำความดีที่นี่ เพราะว่าวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะครับ นักเรียนป สี่ ยกมือขึ้นครับ หมูเกิดมาทำไม หมูเกิดมาทำไม เพื่อกิน อ่า อ่า แมวเกิดมาเพื่อ เพื่ออะไร นอน นกยุงเกิดมาเพื่ออะไร เต้นระบำ อ่า เห็นไหม พระอาทิตย์เกิดมาเพื่ออะไร พระอาทิตย์เกิดมาเพื่อทำความดี พระอาทิตย์บอกว่าถ้าไม่มีฉันเป็นพระอาทิตย์นี่ โลกมันก็จะมืด ไม่มีแสงสว่าง เห็นไหม หมูเกิดมาเพื่อกิน แมวเกิดมาเพื่อ นอน นกยูงเกิดมาเพื่อ เต้นระบำ พระอาทิตย์เกิดมาเพื่อ ทำประโยชน์ให้กับโลก นักเรียนเกิดมาเพื่อ เพื่ออะไรครับ เออ อนุบาลตอบได้ว่าเพื่อเรียนหนังสือ เพื่อเป็นคนดี เพื่อ ทำให้คุณครูได้ชื่นใจ เพื่อทำให้คุณพ่อคุณแม่ได้ ชื่นใจ นั่นแหละคือความดีของนักเรียน วันนี้นักเรียนได้ความดีหรือยังครับ ได้แล้ว เช่น ยกตัวอย่างเช่น วันนี้ใครยังไม่ได้ไหว้แม่ครับ อ้าว วันนี้ใครยังไม่ไหว้คุณครู วันนี้ใครยังไม่ได้ไหว้พระ ก็ไหว้พระ ไหว้คุณครู ไหว้คุณแม่ ก็แสดงว่านักเรียนอนุบาลมีความดีไหมลูก มีเพราะอะไรครับ เพราะได้ไหว้แม่ เพราะได้ไหว้คุณครู เพราะได้ไหว้ พระอาจารย์ นั่น เห็นไหม มานั่งอยู่นี่ก็มาทำความดี อย่างน้อยก็เป็นนักเรียนได้ความดีแล้วหลายอย่างเลยวันนี้ หนึ่งได้ไหว้แม่ สองได้ไหว้ครู สามได้ไหว้ พระ สี่ได้ฟังพระอาจารย์พูด ต่อไปห้าก็จะได้เวียนเทียนรอบพระอุโบสถประทักษิณ วันมาฆบูชาปหกมาไหม วันมาฆบูชาตรงกับวันอะไรครับ วันขึ้นหรือวันแรม วันขึ้นกี่ค่ำครับ วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือน เดือนสาม เดือนสามนะเดือนนี้เดือนไทยเดือนสาม หลังจากที่พระพุทธเจ้าได้ ตรัสรู้ตั้งแต่วันนู่น วันสิบห้าค่ำเดือนหก สิบห้าค่ำเดือนหก คือวันวิสาขบูชา นับมานับไปนับมานับไปนับมา มาถึง วันมาฆบูชาได้กี่เดือนครับ เก้าเดือน พระพุทธเจ้ามาที่ป่าเวฬุวัน มาที่ป่าเวฬุวัน วันนั้น มีพระสงฆ์ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ มาประชุมกันโดยที่ไม่ได้นัดหมาย พระสงฆ์ทั้งหมดเป็นพระอรหันต์ พระสงฆ์ทั้งหมดนั้นน่ะเป็น พระ ผู้ที่เรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทา คือพระพุทธเจ้าบวชให้ แล้วก็วันนั้นมีความสำคัญคือเป็นวันเพ็ญเดือนสาม วันเพ็ญเดือนสาม พระพุทธเจ้าก็เลยแสดง แสดงธรรมให้พระสงฆ์ฟังในวันนั้น ใจความสำคัญของวันมาฆบูชามีอยู่สามอย่างโดยสังเขปคือหนึ่ง ว่าอะไรครับ สัพพะปาปัสสะอะกะละนัง ฟังยากไหมลูก สัพพะปาปัสสะอะกะละนัง แปลเป็นภาษาไทยบ้านเราว่า การไม่ทำบาปทั้งปวง นั่นข้อที่หนึ่งนะ พระพุทธเจ้าให้โอวาทแก่ภิกษุ ข้อที่สองว่า กุศลสูปสัมปทา แปลได้ไหม การทำกุศลให้ถึงพร้อม ข้อที่สาม สจิตตปริโยทปนัง การทำจิตของเราให้ผ่องใส นั่นคือสามข้อ ย่อลงมาเป็น ศีล เป็นสมาธิ และเป็นปัญญา สัพพปาปัสสะอกรณัง การไม่ทำบาปทั้งปวงคือ ศีล ศีลมีกี่อย่างนักเรียน หนึ่งศีล ห้า สอง ศีล แปด สาม ศีล สิบ สี่ ศีลปาติโมกข์ ศีลห้านี่ใคร ยึดถือนักเรียน คฤหัสถ์ทั่วไปใช่ไหม นักเรียนมีศีลอะไรครับ มีศีลห้า นักบวชแม่ชีมีกี่ศีล สามเณรมีกี่ศีล พระสงฆ์มีกี่ศีล สองร้อย ยี่สิบเจ็ด ภิกษุณีมีกี่ศีล สามร้อยสิบเอ็ด นั่น รวมลงมาศีลคืออะไรทีนี้ ศีลคือการ สำรวมกาย สำรวมวาจา สำรวมใจ นั่งอยู่นี่นักเรียนป หก มีศีลไหม มี นั่งอยู่นี่นักเรียนป ห้า มีศีลไหมครับ มีป สี่ มีศีลไหม มี ศีลคือความปกติในร่างกายของเรา การทำกายให้เป็นปกติ การทำวาจาให้เป็นปกติ เรียกว่ามีศีล นั่น ต่อมาสมาธิคือ ข้อที่สอง กุศลสูปสัมปทาการทำกุศลให้ถึงพร้อม ผู้ที่มีสมาธิคือผู้ที่มีจิตใจสงบ สบายมีความสุขอยู่กับการฟังพระอาจารย์พูด ผู้ที่มีสมาธิคือผู้ที่สบายมีความสุขเวลานั่งเรียนกับคุณครู ผู้ที่มีสมาธิคือผู้ที่เวลาแม่พูดว่าลูกเอ๋ยอย่าทำ ไอ้นี่อย่าไปนะไอ้หนู ไอ้นี่อย่าไปนะไอ้หนู ลูกก็เชื่อฟังคำ นั่นคือลูกตั้งใจฟังอย่างมีสมาธิ อันต่อมาการทำจิตของเราให้ผ่องใส วันนี้ใครโกรธครับ ใครโกรธเพื่อนบ้าง ไม่มีนะ วันนี้ใคร ใครทะเลาะกับเพื่อน ไม่มีนะ นั่นคือการทำจิตใจของเราให้ผ่องแผ้วผ่องใส สามอย่างย่อลงมาเป็นศีลเป็นสมาธิและเป็นปัญญา วันนี้ทั้งวัน พวกเรานักเรียนต้องไม่พูดคำหยาบ วันนี้ทั้งวันพวกเรานักเรียนต้องไม่ทะเลาะกัน วันนี้ทั้งวันอยู่กับคุณครูต้องเชื่อฟังคุณครู กลับไปถึงบ้านก็ไหว้พ่อไหว้แม่ นักเรียนก็จะเป็นนักเรียนที่ดี เป็นนักเรียนที่คุณครูก็ชื่นชม คุณพ่อคุณแม่ก็หน้าตาผ่องใส เพราะได้ลูก ลูกอะไรครับ ได้ลูกดี ใครไม่อยากได้ลูกดี มีไหม ไม่มี แม่เราที่บ้าน พ่อเราที่บ้านก็ต้องการให้ลูกดี แม้แต่คุณครูที่อยู่โรงเรียน ก็อยากให้นักเรียนโรงเรียนของเราเป็นนักเรียนที่ดี มีศีลธรรม นอกจากเรียนเก่งอย่างเดียวแล้วไม่พอ นักเรียนต้องเป็นคนดีด้วย มีศีลห้าด้วย ศีลห้ามีกี่ข้อ ห้าข้อ หนึ่ง ห้ามฆ่าสัตว์ สอง ห้ามลักทรัพย์ สาม สี่ ห้า ไล่ได้ไหม ไม่โหดร้าย ว่าตามพระอาจารย์สิ ไม่โหดร้าย ไม่โหดร้าย ไม่ใจหยาบ ไม่มากรัก ไม่โหดร้าย ไม่ใจหยาบ ไม่มากรัก อันที่สี่คือไม่ปากมั่ว อันที่ห้าคือไม่มัวเมา นั่นเห็นไหม ไม่โหดร้าย ไม่ใจหยาบ ไม่ปากมั่ว ไม่มัวเมา เป็นศีลห้า เป็นศีลห้า ใครมีศีลห้าก็จะอยู่ในใจของพวกเรา คุณแพ่คุณพ่อคุณแม่ก็ยกย่องชื่นชมสรรเสริญ เอานักเรียนปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สงบ โอ้ อนุบาลเก่งเว้ย โอ้ ไม่ธรรมดา เอาใหม่ลูก ครั้งสุดท้ายแล้ว สะอาด เออ สว่าง สงบ อ่า หลับตาลงทีนี้ หลับตาลง ทีนี้เราจะเริ่มทำความดีนะครับ เริ่มทำความดี สักห้านาที นะครับ เพื่อให้ เพื่อให้พระอาจารย์ได้ชื่นใจ เพื่อให้ คุณครูได้ ชื่นใจ เพื่อให้พ่อแม่อยู่บ้านได้ดีอกดีใจ กับการใส่ชุดขาวของนักเรียนมาวันพระวันนี้ ครับ เอาตั้งใจสักห้านาทีนะลูกนะ หลับตาลงครับ ของพระศาสนา เราจึง ได้ชื่อว่า เป็นคนดี และก็มียี่ห้อ ยี่ห้อของคนคือกตัญญูกตเวที ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่มีแบรนด์ ล้วนแต่มียี่ห้อ รถลาช้างม้ามียี่ห้อทั้งหมด เสื้อผ้าอาภรณ์ก็มียี่ห้อ นักเรียนก็มียี่ห้อ ยี่ห้อของนักเรียนก็คือ ความกตัญญูกตเวที ต่อ บิดามารดา ความกตัญญูกตเวที ต่อพระพุทธศาสนา เชกเช่นที่คณะคุณครู พร้อมด้วยนักเรียนทั้งหลาย ได้มารวมกันณสถานที่ตรงนี้ นี่คือ น้ำใจของพวกเราทั้งหลาย ที่แสดงออก บ่งบอกว่าพวกเราทั้งหลายไม่ลืมคุณค่าของพระศาสนา จะเล็กจะน้อย แต่มากด้วยน้ำใจ มีดอกไม้ธูปเทียนเป็นสิ่งสักการะ แก่พระศาสนา นี้คือคุณค่านี้คือน้ำใจของคณะคุณครู นี้คือจิตใจของนักเรียน ต่อไปพวกเราก็จะมีจิตใจ เบิกบาน เบ่งบาน มีพระศาสนาอยู่ในหัวจิตหัวใจ ไปไหนมาไหนก็ไม่ตกทุกข์ ไม่ได้ยาก ไม่ลำบาก เพราะเราเคยไหว้พระสวดมนต์ เพราะเราเคยฟังพระอาจารย์พูด เพราะเราเป็นคนดี เป็นลูกที่ดี ของพ่อของแม่ เป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อน เป็นลูกศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ นี่สิ่งเหล่านี้ก็จะติดตามตัวนักเรียนไป ครับ